You're my soda pop, my little soda.
วันนี้เราจะมาสร้าง 7 สาว 7 สี 7 สไตล์ในเกม inZOI กันค่ะ
Welcome to Mintsher Channel.
คนแรกเราจะเริ่มกันที่วันอาทิตย์ ซึ่งแม่สาวซันเดย์เนี่ยจะมีบุคลิกที่ร้อนแรงมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊ง7สาวด้วย จริงๆผมสั้นอะไรอย่างนี้ก็ดูแบบ so hot อันนี้จะดูแบบเรียบร้อยนะคะ นิดนึง ส่วนตัวเราคิดว่าสั้นอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะดูแบบร้อนแรงกว่า แล้วก็คิดว่าแบบผมดำดีกว่านะคะ นี่ เอาแต่ทีนี้ preset ของใบหน้า อันนี้ดูแบบแรง แรงนิดนึง จมูกนิด ปากต้องเบิร์นๆหน่อยค่ะ ปากต้องแบบ ฟิลเลอร์ 10,000 ซีซี ปากต้องเบิร์นขนาดนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ดวงตามินว่า ตาเทา ตาสีเทาน่าจะแบบแสบเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ทีนี้ก็เครื่องสำอาง เครื่องสำอางเนี่ยลิปสติกเราจองเป็นแบบ สีแดงไปก่อนเลย อาจจะเป็นแดงที่ เข้ม ขอดูคิ้วอีกสักนิดนึงนะคะ คิ้วเนี่ยเราจะเอาแบบให้มันโก่งเป็นคันศรแบบนี้ คิ้วแบบร้ายๆ แต่มีว่าปากมันกว้างไปนิดนึง อย่างนี้ blush on blush on แบบฝอๆนิดนึง บ่มแดดสักหน่อย สีประมาณ เราจะใช้เป็นสีแบบชมพูตุ่นๆ เฮ้ย อย่างนี้สวยเลย อายแชโดว์อีกนะคะ อายแชโดว์ สวยจึง เฉียวเยี่ยวล้านมาก โอ้โห เป็นความแบบทองทองนิดนึงปะ ทองทองน่าจะต้องขึ้นไปทางเหลืองๆนิดนึง โอ้โห สวยว่ะ ทุกคน ตาเริ่มมา อุ๊ย ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ เฮ้ย ตัวแซบ แล้วก็อายไลเนอร์ เบอร์นั้นเลย เราเอาอายไลเนอร์เบาๆก็พอนะคะ ประมาณอะไรอย่างงี้พอ เอ้ย ชีสวยว่ะ เฮ้ย แต่ขอดูผมอีกนิดนึงนะคะทุกคน ผมมัน ปะแล่มไปนิดนึง นี่คือทรงผมใหม่เหรอ ว้าว ว้าว อันนี้น่ารักเลย ใช้ผมดำเลย เอาทรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน มันแบบสวยอะ นี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ ต่อไปมาถึงกันที่เครื่องแต่งกายของคนแรกนะคะ เราจะเอาแค่แบบชุดแรกชุดประจำวันพอนะคะทุกคน เอาให้มันตรงกับสีของพวกชี ทำไมเหมือนไม่เคยเห็นชุดนี้เลยอะ อะไรแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นอะ อุ๊ย อันนี้ดีอะ เสื้อสีแดงดี สีแดงแบบแดงอย่างนี้ เอ๊ะ ขอดูเป็นแบบคอนเน็กอันนี้หน่อยนะคะ เอ้ย อันนี้มีสีแดง ว้าว ทุกคนมีสีแดงพอดีเลยอะ ดูดิหูแซบเลิศเวอร์เราใส่เป็นแบบชุดนี้เลยนะคะ เครื่องประดับต่างหู นี่คือต่างหูที่มาใหม่เหรอคะ อู้ที่คนนี้ก็คือไม่สนโลกแล้วกันใส่เป็นแบบหูฟังไปประมาณนั้นก็เราใส่เป็นแบบอะไร feel นี้นี่จี้แดงไปเลยเครื่องประดับแบบเจาะอันนี้คือจมูกบอ นี่ไงโอ้โห เหมาะสมที่จะเป็นแบบพี่คนโตนะคะเข้ามาผิดทุกคนขออนุญาต บันทึก preset ชุดต่างๆก่อนนะคะแล้วก็ ใบหน้าบันทึกเลยแล้วเราจะเริ่มเกมใหม่ นี่แล้วเราเอา preset ของน้องซันเดย์มาเลยหวยช่ำลักษณะนิสัยเหรอจอมบงการผู้นำนี่ไง เป็นผู้นำใจเด็ดสนุกกับโอกาสในการใช้ความเป็นผู้นำมักจะรู้สึกมั่นใจนี่ไงความรู้สึกรำคาญยังคงอยู่เป็นเวลานานเป็นพี่คนโตที่ขี้รำคาญเลือกค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่คนโตแห่งครอบครัว7วันของเราเดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้องคนที่2กันเลยค่ะคนที่2นะคะมันเดย์สดใสร่าเริงเป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนเลยค่ะ preset ของใบหน้าเราจะเลือกจากในนี้อุ้ยหน้าคนนี้ดูแบบ น้องน่ารักอะ จุ่มจิ๋มมากหนูชื่อจุ่มจิ๋มปะลูกไม่ต้องชื่อมันเดย์หรอกคนนี้จุ่มจิ๋มมากเดี๋ยวเอาแว่นออกก่อนสิลูกคนนี้จุ่มจิ๋มนะแต่มินชอบคนนี้น่ารักมากเลยอะผิวขาวไปเลยค่ะขาวขาวแบบขาวขาวไปเลือกคิ้วใหม่ให้น้องแบบ บางลงนิดนึงแล้วก็เป็นคิ้วตรงๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เป็น feel แบบน่ารักน่ารักเนอะแล้วก็ใบหน้าเนี่ยเราจะขอแก้ไขดวงตานิดนึงให้มันแบบมีความกลมโต จมูกปากอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักอยู่แล้วอะ ไอ้เต้าแล้วผมทรงนี้เลยนะผมคือแบบอันนี้คือสดใสมากดูสีผมน้องนะคะ น้องคนนี้เป็นสีทองไปเลยดีป่ะเข้มลงมาหน่อยเฮ้ย น่ารักมากเลยอะลูกเครื่องสำอางของน้อง eye shadow brush on ทุกคนบอกแล้วน้องน่ารักจริง แล้วคือถ้าจะเอาหัวใจคือมันมองเข้มเบอร์นี้เลยเหรอ สงสารน้องอะน้องเป็น cool tone ไหมน่ารักอะแล้วก็อายแชโดว์นะคะเดี๋ยวนะขอดูไอ้นี่ก่อนไฮไลท์นี่เราจะปรับให้หน้าน้องเขาสว่างนิดนึงนะคะ contour เราจะติดไปทางแบบทางนี้นิดนึงไม่ต้องเข้มมากเป็นแบบธรรมชาติอายแชโดว์ของน้องเหรอก็คือแบบไม่ต้องแน่นมากปะอันนี้คือ dolly eye หนักมากเฮ้ยอันนี้น่ารักอะแต่ว่าเราจะปรับทุกอย่างให้มันแบบ สดใสขึ้นนะคะประมาณอย่างนี้เฮ้ยน่ารักชอบน้องอะแล้วก็เป็นความแบบ glitter ทุกคนเอ้ยนี่ไง เราใช้ glitter ที่เป็น shimmer ติดชมพูไหนดูซิลูก นี่ไงนี่ไงเราจะติดแบบชมพูอ่อนๆแบบนี้ทุกคนน้องละมุนมากอ่ะอุ๊ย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 กำลังดีกำลังดีลิปสติกบีคือขอบปากอ๋อนี่ไงเราก็ทำขอบปากแบบให้มันอ่อนๆหน่อยนะคะแล้วก็เข้มขึ้นมานิดนึงหมวกมาแล้วล่ะจ้าน่ารักมากหมวกที่ร่วมกิจกรรมcahayaนะคะแต่ถ้าเราใส่หมวกให้น้องก็คือ <laughs> เราจะก้าวจุกให้น้องทำไมนี่ก็ต้องต่างหูโบน่ารักเห็นปะมีความสดใสเหรอแมวได้ปะลูกน่ารักมากเอ้ยเดี๋ยวนะหูกระต่ายเฮ้ยนี่ไงสีเหลืองเอาเหลืองแบบนี้เลยสดใสมากไอ้เต้าเครื่องแต่งกายของน้องจะเป็นสีเหลือง ชุดขอลองดูชุดใน Canvas หน่อยนะคะทุกคนอันนี้เขาเขียนไว้แดนดีไลออน ดาวน์โหลดก่อนน่าจะพอเหลืองได้อยู่นะไหนเราลอง search คำว่า yellow อุ้ยอันนี้ดูสดใสเป็นผีทรงผีเสื้อนะคะดาวน์โหลดมาก่อนโอ้ดูอันนี้ดิทุกคนสดใสเวอร์อุ๊ยอันนี้เลยอันนี้ดูสดใสเหมาะกับน้องโหลดก่อนนะคะแล้วก็มีชุดนี้อุ้ยชุดนี้ก็ดูสดใสอ่ะ cute yellow outfit โอเคโอเค ไหนดูสิมีอันนี้นะคะที่เราโหลดมา1อันแล้วก็ชุดนี้ อุ้ย ไอ้เต้า มินว่าทีเนี้ยเราไม่ต้องใส่หูแมวให้น้องหรอกเราใส่เป็นแบบหูฟังไหมอุ้ยน้องสดใสไงชอบฟังเพลงเล็บเรา อันนี้อันเดียวกับคนพี่ไหมเอาอันนี้ได้ไหมสี เหลืองแบบเหลืองไข่ไข่เหลืองพาสเทลนิดนึงลักษณะนิสัยนะคะเป็นแบบร่าเริงใช่ไหมนักผจญภัยนักประสานใจจอบงการเจ้าสมบูรณ์แบบอาสาสมัครใจดีไหนดูซิอันนี้มักมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้อื่นนี่ไงเป็น feel แบบเป็นพลังบวกความรู้สึกมั่นใจยังคงอยู่เป็นเวลาสั้นๆนักประสานใจนะคะให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและความเงียบสงบแสดงแนวโน้มที่จะขี้เกียจไม่ขี้เกียจอะลูกนักกิจกรรมสังคมอันนี้แหละอาสาสมัครใจดีเสร็จแล้วค่ะเจ้ามันเดย์สาวน้อยคนที่2ของตระกูล Seven Day น่ารักมากเลยเห็นปะเดี๋ยวเราไปพบกับคนต่อไปเลยนะคะ Tuesday Tuesday นะคะบุคลิกจะมีความโรแมนติกอ่อนโยนแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกคนอื่นค่ะ เลือกไม่ถูกเลย preset ใบหน้าคนนี้ดูสวยนะเนี่ยเอ้า คนเดียวกัน แต่มันฝ่อไปอ่ะเรามาเป็นแบบเกาหลีเกาใจกันทั้งตระกูลแล้วว่าทุกคนคนนี้คือสวยจึ้งมินว่าคนนี้ได้เลยผมสี น้ำตาลมันจะไฮไลท์เป็นแบบประมาณนี้นะคะแต่ว่าผมเราอยากได้แบบน้ำตาลเข้มเข้มจัดๆแล้วก็ไฮไลท์ก็เป็นสีที่ น้ำตาลลงมากกว่านี้เอ้ยโอ้โหน้ำตาลนี้สวยอยู่อะนี่ทุกคนเป็นความแบบเหลือบๆนิดนึงเท่านั้นพอนะคะเราน้องเขาเป็นความขาวประมาณอย่างนี้แล้วกันเนอะแล้วก็ลักษณะเฉพาะของใบหน้านะคะขอเป็นถุงใต้ตาสักนิดนึงความเงาโกลไปเลยปากน้องเขาอะก็ดีอยู่เลยทุกคนมันไม่สามารถขยับปากได้มุมปากจะแบบยิ้มขึ้นนิดนึง ค่อนข้างสวยมากเป็นสาวโรแมนติกได้อยู่นะคะเราจะใช้คิ้วที่ เป็นสีแบบอ่อนลงมาน่าจะได้ดูแบบละมุนตุ่นๆคนนี้จริงๆแล้วปากเป็น feel แบบน้ำผึ้งเคลือบแบบเนี้ยสวยอยู่แล้วเราจะใช้เป็นสี ประมาณแบบนี้เอาเป็นความแบบติดชมพูเล็กน้อยคนนี้คือ cool tone เลย อายแชโดว์หรอจริงๆแบบนี้ก็สวยนะคะดูแบบโรแมนติกลึกลับแล้วสีนี้คือสวยเลยด้วยอ่ะสีมันออกเป็นแบบนูดๆอ่ะด้านล่างจริงๆเราเอาเป็นแบบสี ติดแบบโทนชมพูตุ่นๆเข้มๆแล้วก็อายแชโดว์อันนี้คือแบบ เบื้องลึกเบื้องหลังเบื้องในมองให้ลึกอย่างนั้นอย่างนี้สวยอยู่แล้วทุกคนมันเป็น ตุ่นๆอายไลเนอร์น้องเขาเบาๆแบบนี้ก็พอเนอะแล้วก็สี glitter ต่างๆก็ เบาๆนี่ สวยอยู่สวยทุกคนเลยว่ะทำไงดีอ่ะอุ้ยอันนี้น่ารักทุกคนดูดิน่ารักอ่ะอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยโหลดเก็บไว้ก่อนค่ะไลค์ให้ด้วยลืมไลค์คนก่อนๆเลยมินว่าชุดนั้นเลยแหละชุดนั้นเลยแหละแต่ขอดูก่อนนะคะเผื่อแบบนอกใจโหชุดว่ายน้ำ แซ่บ ชุดนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ปึ๊บอ้าวใส่ไม่ได้อะค่ะ item ที่ไม่ได้นำไปใช้ item ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของยังไม่ได้ถูกนะฮะไม่งั้นเราก็ต้องเป็นอันนี้หรอแต่ผิวอันนี้มันดูหม่นๆนะทุกคน สีอะมินเปลี่ยนสีน้องเขานิดนึงแล้วกันนะคะเอาเป็นแบบผิวขาวไปเลยแล้วกันสว่างไปเลยแบบนี้เลยประมาณอย่างนี้น่ารักนี่เลยโอ้โหขาวเบอร์นี้เลยมันต้องเบอร์นี้อ๋อแล้วก็ต้องมีไฮไลท์ด้วยนะคะ ไฮไลท์คนนี้เหรอ จริงๆอันนี้สวยอยู่นะ contour เราก็เอาเป็นสี ประมาณอย่างนี้แล้วก็เข้มประมาณนี้ อย่างนี้สวยมากคนนี้ดูนวลละมุนตาขอชุด pink อีกสักทีนะคะชุดเนี้ยคือน่ารักมากอะแต่มินใส่ไม่ได้อะทุกคนชุดนี้คือสวยมากอะแต่ว่ามันเป็นเสื้อเนอะเราโหลดมาก่อนแล้วกันมินไม่แน่ใจว่าแบบเราจะใส่ได้ไหมนะคะอันนี้แซ่บมากเลยอะอันนี้ขอดาวน์โหลดไว้ก่อนนะคะชุดนี้ก็สวยนะทุกคนแต่กลัวใส่ไม่ได้จริงอะเราพอก่อนเราได้ชุดที่เราต้องการมาแล้วนะคะอันนี้ใส่ได้บ้าน1 2 3มาแค่รองเท้าเฮ้ย หวานเจี๊ยบแต่ขอเอาถุงเท้าออกนะคะ ลูกสาว เล็บก็อะไรอย่างนี้แล้วกันเนอะเป็นแบบผู้ดีสุดๆนะคะกำไลข้อมือจัดไปค่ะใส่เป็นสีแบบชมพู pink pink glow นิดนึงลักษณะนิสัยของน้องนะคะก็โรแมนติกเนาะอ่อนโยนใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นสายโปรยเสน่ห์ก็มีแนวโน้มที่จะยึดติดกับความสัมพันธ์นะคะร่าเริงเป็นกันเองค่ะเพื่อนง่ายเวอร์แสดงความรักแบบเปิดเผยแถมขี้อ้อนด้วยคู่หูคู่คิดให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของเป็นว่าอันนี้แหละสายโปรยเสน่ห์ใจดีและมีน้ำใจอันนี้แหละเสร็จแล้วนะคะคนที่3ของบ้าน7วันน้องทิวส์เดย์ค่ะมินว่ามินชอบคนนี้นะเพราะว่าหวานแต่ว่าโบคือ แล้วไปพบกับ Wednesday คนต่อไปเลยค่ะพอพูดถึง Wednesday แล้วปุ๊บก็อยากจะถักเปียขึ้นมาทันที Wednesday หรอทุกคนเรามี preset ที่ดาวน์โหลดไว้นะคะทุกคนเอามาจากแบบ ของคนอื่นเนื้อของ creator คนอื่นๆ Wednesday ลักษณะนิสัยนะคะจะเป็นสุขุมนิ่งเงียบอะไร feel นี้อันนี้ preset มาใหม่โอ้โหแม่คุณแม่ คุณแม่สวัสดีค่ะคนนี้แล้วกันของผมเรา ไม่มีถักเปียปะเฮ้ยนี่ไงมีเป็นถักเปียแบบนี้นะคะแต่ว่า มินว่ามินชอบ อะไรแบบนี้มากกว่าซึ่งเราเอาพื้นฐานผมนะคะเป็นสีดำไปก่อนแล้วก็ไฮไลท์เราจะ ติดเขียวๆนี่เป็นอะไร feel นี้ป่ะเราชั่งสีมันไปก่อนเราเอาเป็นแบบผมสั้นอย่างเงี้ยมินคิดว่าผมสั้นแบบเนี้ยใส่กับสีเขียวอ่ะน่าจะสวยนะคะค่ะทุกคนคือมันเป็นจะปอย <laughs> เป็นจะงอยด้านหน้าแล้วมันดูแบบ so sexy ผิวจริงๆคนนี้ก็สวยอยู่แล้วนะคะสีแบบประมาณอะไรแบบนี้เนอะความสว่างขึ้นมานิดหนึ่งเรื่องสำอาง eye shadow หรอ eye shadow สุขุมนุ่มลึกดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาอันเนี้ยทุกคนมินอยากได้เป็นสีแบบสีน้ำตาลไปเลยนะคะโอ้ my god แบบนี้สวยเนอะ eyeliner ก็จริงๆอันนี้มันก็เฉี่ยวดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สีเป็นแบบทองๆแบบนี้ซึ่งลิปสติกจริงๆของเขาก็สวยอยู่แล้วอะนูดเราเข้ากับความน้ำตาลบนเปลือกตาแต่เราอยากได้ความนูดกว่านี้อีกนิดนึง ปากจือเฮ้ยโอ้โหคนนี้ก็สวยสวยทุกคนเลยอะนึกอะไรไม่ออกบอก canvas อันนี้น่ารักอะอันนี้น่าโหลดไปใส่เองก่อนนะคะโอ้ไม่ อันนี้สวย อันนี้ไปอยู่ไอ้นี่ได้เลยอะcahaya เราใส่ชุดนั้นเลยได้ปะใส่ไม่ได้ค่ะคุณพี่ อันนี้ก็ใส่ไม่ได้เลยสักอันนะคะอันเนี้ย เฮ้ยมีอันนี้มองให้ลึกมันเป็นสีเขียว ต่างหูอ่ะมีหมดแล้วเนอะที่นี้เครื่องประดับ เราใส่แว่นโอ้โห สวยเลย เสร็จ ลักษณะนิสัยก็คือเป็นเจ้าสมบูรณ์แบบไหมให้ความสำคัญกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยกิจวัตรประจำวัน นักวิชาการรู้สึกมีสมาธิ ยามเฝ้าระวังรู้สึกกังวล อันนี้เป็นนักฝันกลางวันนะคะ ให้ความสำคัญกับความสงบภายในและแสดงออกถึงธรรมชาติเชิงปรัชญารู้สึกอ่อนเพลีย ความรู้สึกสงบยังคงอยู่เป็นเวลานานมินว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เจ้า Wednesday เอาเป็นนักฝันกลางวันแล้วกันนะคะเฮ้ยสวยเรียบ มีเสน่ห์ คนนี้แหละดูนิ่งที่สุดละ โอเคค่ะ ไปพบกับเจ้า Thursday กันได้เลยค่ะ คนต่อไปวันพฤหัสของเรานะคะมินว่าเดี๋ยวเราอยากจะใช้เป็นคนผู้ชายบ้าง เป็นแบบน้องผู้ชายคนเดียวของบ้านอะไรอย่างนี้ ซึ่ง เสียงไม่ได้มีความเข้ากับคาแรคเตอร์เลย พูดเอา feel เอาอรรถรสคนนี้ขอเป็นผิวแบบขาวนะคะ เป็นความ ส่วนตัวของเราเลย เดี๋ยวนะทรงผมที่มาใหม่ก็คือทรงนี้แหละใช่ปะแล้วก็มีทรงนี้หน้าเหมือนแบ็คฮยอนมากเลยอะอ๋อ คิดว่าคนนี้ เราจะเอาเป็นผมดำไปเลยนะคะ หรือเราจะเป็นแบบ Soda Pop ผมแบบชมพูไปเลย แต่เขาเป็นสีส้มมาดี ความส้มนี้ก็คือไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ เอ้ย โอ้โหเป็นแบบนี้สวยเลยอะหนู มินเหมือนมินจะมี preset ของใบหน้าที่เป็นผู้ชาย โอ้ หล่อ แล้วก็คุณคนนี้ก็คือเคนนี่นะคะ เดี๋ยวนะหน้าขอเป็นแปะไว้ประมาณนั้นก่อนนะคะ มินไม่ค่อยแบบถนัดการสร้างตัวผู้ชายทุกคน ข้างๆอันนี้คือหล่อแล้วนะ ข้างหน้ามินว่าก็พอใช้ได้นะ แล้วปากกว้างมาก ผิวดี ผิวกระจก เพราะว่าพี่แบบพี่อัดแน่นวิตามินผิวให้อะไร feel นั้นค่ะ โอเค แล้วก็ตาอะไรอย่างงี้ก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งที่คาดแว่นอะไรอย่างงี้ก็ดีอยู่แล้วเนอะ แต่เราเปลี่ยนสีแว่นได้ไหม เราอยากจะได้แว่นเป็นความส้มไปเลย เราคาดแว่นไว้แบบนี้ โอเค แล้วที่นี้ก็เป็นเครื่องแต่งกายนะคะ นี่มันมีอันนี้ค่ะทุกคน บุคลิกของเจ้าวันพฤหัสของเรานะคะ ก็เป็นคนที่แบบฉลาดชอบเรียนรู้อะไรแบบนี้ค่ะ เฮ้ย มีอันนี้ สวยอะ แล้วก็มีความแบบไนกี้ อันนี้ก็สวยอยู่นะ แล้วก็มีรองเท้านะคะ Nike Graffiti โอเค โหลดมาก่อน โห ต้องเบอร์นี้เลยแหละ สีส้มอะ มีอันนี้นะคะ เป็นสูท ใส่ได้ว่ะ เฮ้ย เอาดีๆ หล่อนะ แล้วก็มีอันนี้ อ๋อ เลยแหละ แต่ชอบอันนี้มากกว่านะคะ อันนี้ดูแบบ สุขุมนุ่มลึกใช่ป่ะทุกคน แล้วมีความเจาะจมูกทีเนี้ยมินว่าด้วยความที่แบบชอบเรียนเนิร์ดนิดนึง เลย ชอบการเรียนรู้ เจ้าสมบูรณ์แบบไหม รู้สึกประหม่า รู้สึกประหลาดใจคงอยู่เป็นเวลาสั้นๆ ตั้งมาตรฐานสูงกับทั้งตัวเองและคนรอบข้างอ๋อ นักวิชาการนี่ไง ผมเนี่ยพอจะไป Soda Pop ได้หรือเปล่า
You're all I can think of. Every drop I Up. You're my soda pop, my little soda.
ต่อไป Friday ค่ะวันศุกร์บุคลิกนะคะ ก็เป็นคนแบบชิลๆร่าเริงเฮฮารักสนุกค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราขอเลือก preset หน้ากันก่อนเลยดีกว่า จริงๆ หน้านี้ก็สวยอยู่แล้วนะ เป็น preset ที่มินโหลดมานะคะ แต่ว่าจริงๆ มินว่าเราใช้ preset นี้แหละสวยอยู่แล้ว แต่ว่าขออนุญาตเอาผมออกนะคะ แล้วก็ปรับปากปรับอะไรนิดหนึ่งทรงผมของ Friday เหรอลูก โอ้ อันนี้ก็น่ารักนะ จริงๆ Friday อันนี้ก็ดูดีนะคะ แต่เราใช้กับพี่คนโตไปแล้วอะอุ๊ยผมสั้นอันนี้ดูเข้ากับน้องอยู่นะคะ แล้วก็ผมสีนี้เลยก็สวยดีนะ โอ้ฟ้านี้ดูดีอยู่นะ ทุกคนฟ้านี้แบบเกาหลีเกาใจนะ แล้วก็ brush on brush on จริงๆ เราปัดเป็นแบบเขินๆ แบบนี้ น่ารักดี ซึ่งเราจะสดใสกับน้องเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ eye shadow อันนี้น่าจะเป็น dolly eye ข้างล่าง โอเค เราเอาความเข้มบางๆ พอค่ะ ลิปสติกจริงๆ คนนี้เราทาเป็นแบบ อย่างนี้ สวยเลยนะ แบบไม่ต้องมีความแบบฉ่ำ glow ฉ่ำเงาฉ่ำเอยใดอะไรอย่างนี้ โอ้ ทุกคน อันนี้สวยอะแล้วก็อันนี้ก็น่ารักอะสีฟ้าคืออ๋อสีฟ้าคือแบบดีมาก อุ๊ย แต่คุณคนนี้คือโอ้ preset สวยมาก ดาวน์โหลดไว้ก่อนค่ะ เลิศมากไปตามกันได้นะคะ มาแล้วเรามาดูความฟ้ากันต่อค่ะ ความฟ้านั้นหนอ มีความกระเป๋าด้วยนะวิเสื้อ เดี๋ยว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 หายไปแล้ว เสื้ออันนี้สวยอะแซบไหนดูซิมีอันไหนบ้าง สีฟ้า อันนี้สวยทุกคนอุ๊ยอันนี้ใส่ได้ด้วยอะอันนี้ก็ใส่ได้ อันนี้ของในเกมนะคะ อันนี้ล่ะอุ้ยสดใสร่าเริงสุดๆรองเท้ามาพร้อมหมดค่ะเดี๋ยวนะเล็บ เล็บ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 เราขอเป็นอันนี้แล้วไปแบบ ฟ้า ฟ้าแบบฟ้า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 แล้วก็สีรองเราเอาเป็นฟ้าที่เข้มขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็สีเน้น อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย สีเน้นแล้วเอาเป็นสีขาวแบบนี้ดีกว่าทุกคน <gasps> สวยเลยลูก ใครเกิดวันศุกร์บ้างทุกคน มิ้นเกิดวันศุกร์ฟ้าทั้งตัว แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบไม่ชอบสีฟ้านะคะ บุคลิกนะคะ ก็เป็นแบบเป็นนักผจญภัยปะ มีความสนใจในความท้าทายใหม่ๆรู้สึกตื่นเต้น นี่ไง มักจะเคลื่อนไหวอยู่เสมอมองหาประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น มักจะรู้สึกขำๆ รู้สึกจดจ่อคงอยู่ได้สั้นลง ก็น้องเป็นแบบร่าเริงใช่ไหมทุกคนเนี่ย มองโลกในแง่ดีพลังงานล้นเหลือ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้า Friday คนที่ 6 แล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวไปเจอกับ Saturday กันได้เลยค่ะ วันเสาร์นะคะ บุคลิกก็จะเป็นแบบลึกลับลึกลับเท่ๆ ซึ่งเมื่อกี้มี preset ที่โหลดมาปะ อยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอ ใช่ปะ หรือเอ้ยอันนี้ โอ้หน้าสวยมากลึกลับน่าค้นหาเหรอหน้านี้ได้อยู่นะคะแล้วก็เราเอาเป็นผมแบบผมตรงยาวมันก็ต้องอันนี้แหละแต่ว่าขอเอาหูเข้าไปนิดนึงโอ้โหสวยเลยสีเราเอาเป็นสีดำไปให้หมดก่อนนะคะทุกคนแล้วเราจะไฮไลท์ด้านหน้าเป็นสีม่วงแล้วกัน ม่วงประมาณแบบอ่อนๆอุ้ย โหทุกคนอันนี้คือไม่อยากแต่งหน้าแล้วอะคือสวยเลยอะ ดูดิ คางแบบแอบแหลมไปนิดนึง เบนขอปรับคางนิดนึงนะคะ เป็นอะไรอย่างนี้เมื่อกี้มันแอบแบบหน้าเรียวหน้าตอบไปนิดนึงจริงๆอะตาแบบสีเนี้ยสวยเลยอะ ทุกคนว่าไง เฮ้ย ตาเทาแล้วกันโอ้สวยเลยว่ะวันเสาร์ก็จะต้องเป็นสีม่วงเดรสอันนี้สวยมากแต่เราจะลงได้ปะวะเราจะต้องติดตั้ง mod มินว่ามินก็ติดตั้ง mod ไว้อยู่นะทุกคนอันนี้น่ารักเลยอะแต่ว่า มันจะไอดอลไปหน่อยโอ้ม่วงนี้ไปเลยป่ะลึกลับน่าค้นหาอันเนี้ยสวยนะทุกคน Purple Twilight อุ๊ยอันนี้ก็ดูลึกลับน่าค้นหาอยู่นะ ไหนดูสิ สีม่วงมีอันนี้หนึ่ง ใส่ไม่ได้ อันนี้อีกหนึ่ง ใส่ไม่ได้มีอันนี้อีกหนึ่งนะคะโหอันนี้ม่วงเลยอ่ะอันนี้ม่วงไปหน่อยแล้วก็มี K-pop Idol โห แต่น้องเป็นความแบบโลกส่วนตัวสูงโลกส่วนตัวสูงอะไรวะ โลกส่วนตัวสูง พูดให้มันเข้าใจหน่อยคนนี้เต็ม10ให้100 ล้านเลยอะคนที่มันใช่อะทำอะไรมันก็รวดเร็วเห็นไหมเป็นอินดี้ตัวแม่ชอบใช้นี่เลยชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวมักจะรู้สึกอึดอัดนะความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นยังคงอยู่เป็นเวลานานเป็นตัวของตัวเองสูงมากไม่ค่อยแคร์ธรรมเนียมสังคมหรือความคิดเห็นคนอ้าวแต่น้องมีความเป็นแบบครีเอทีฟสูงนะทุกคนศิลปินเจ้าไอเดียชอบกิจกรรมศิลปะและความคิดสร้างสรรค์มักจะรู้สึกเศร้ารู้สึกอ่อนไหวยังคงอยู่เป็นเวลานานแต่บางทีก็อินกับความรู้สึกตัวเองมากไปจนอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายๆอันนี้แหละเพราะว่า ครีเอทีฟสูงอะไรเงี้ยก็เจ้าไอเดียเรากันเนาะเสร็จแล้วค่ะครบ7คนแล้ว ใครชอบคนไหนคอมเมนต์มาบอกมินหน่อยนะคะทุกคนส่วนตัวเราเนี่ยคนสุดท้ายเลยเอาไปเลยกับน้องวันศุกร์นะคะคือน่ารักมาก
Lately I've wondered how to keep up with it all. It's near impossible to put everything back on lock, but gotta do the best I can, smiling through the good and
โอเคค่ะในเมื่อประทับใจกับน้องวันเสาร์มากที่สุดเนี่ยก็ขอยืมตัวน้องนะคะมาปิดคลิปเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะโอเคสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I was a good girl, follow the rules, girl. Tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.